CIY ธัญพืช Healthy Hip ของเรานะครับ จะขาดธัญพืชสัญชาติไทยอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมายอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเอามาทำเป็นไอศครีมเนี่ยมันจะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวไปทำกันเลย ไอศครีมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เกิดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเอง นี่ เราจะเอามาต้มให้สุกกับใบเตยหอมๆ จากนั้นใส่น้ำกะทิลงไปผสมปุ๊บ ทำเป็นไอติมอร่อยมาก ขั้นตอนแรกเลยก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปซาวข้าวก่อน ล้างสิ่งสกปรกออกนะครับ เอายางข้าวข้างนอกออกนิดนึง แล้วก็เอามาต้มกัน กลับมาแล้วซาวเรียบร้อยนะครับ เราจะเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยไปต้ม กับน้ำใส่น้ำไป ตั้งไฟเลย เพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มที่จะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ปกติแบบเป็นคนกินข้าวขาวอย่างเดียวเนี่ยก็ผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปในข้าวขาวก็ได้ ต้องแยกกันหุงแล้วเอามาผสมกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้าวขาวหรือว่าข้าวไรซ์กับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยต้องการน้ำต้องการเวลาในการหุงต่างกัน เขามีประโยชน์มาก มีสารต้านอนุมูลอิสระนี่สูงมาก ทำให้แบบเขามีความสามารถในการช่วยเราต้านมะเร็งได้นะครับอ้าวน้ำเราเริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปหุงให้สุกเลย ลงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โห น้ำเดาเป็นสีม่วงข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสีม่วงเราจะใส่ ใบเตยมัดใบเตยแล้วก็หย่อนไปเลยการต้มข้าวเนาะใช้ไฟค่อนข้างอ่อนอย่าให้เดือดแรงค่อยๆให้ข้าวเขาสุกไม่งั้นข้าวเขาจะเละไปหน่อยระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้อง ต้องแบบคนด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนข้าวก้นหม้อจะไหม้ พอถึงสักสิบยี่สิบนาทีลองชิมดูก่อนว่าแบบข้าวมันสุกได้ที่หรือยังถ้ายังไม่พอใจต้มต่ออีกนิดนึงเนาะ ให้มันสุกกำลังแบบเราชอบ โอ้เวลาผ่านไปนะครับนี่น้ำงวด คล้ายๆกับเราหุงข้าวเป๊ะเลย ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ เอาตัวใบเตยออกได้แล้ว นี่ตอนนี้น่าจะสุกแล้วทดลองก่อนชิมข้าวดู นุ่มแต่ไรซ์เบอร์รี่มันมีความแบบกรึบๆของเปลือกข้าวอยู่อร่อยมากข้าวได้ที่แล้วนะครับใส่น้ำตาลลงไปเลยครึ่งถ้วย ใส่เกลือนิดนึงแต่ว่าเพื่อนๆระวังเค็มใส่สักครึ่งช้อนชาพอ ผัดให้เข้ากันก่อนนี่น่ากินหรือยังนะ พอน้ำตาลลงไปมันเงาอะเงาแบบเห็นปะ สุดท้ายนะครับ ใส่กะทิลงไปเลย นี่ ชิมก่อน อืม อืมมันคือข้าวเหนียวถั่วดำนี่เอง เดี๋ยวเราจะตั้งไฟให้กะทิเขาเดือดแป๊บนึงนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าเป็นการพาสเจอไรซ์ด้วย ฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยปิดไฟนะครับ เราจะทิ้งให้ตัวข้าวไรซ์เบอร์รี่กับน้ำกะทิของเราเนี่ยเย็นตัวดีก่อน พักไว้ก่อน วันเวลาผ่านไป เย็นและเย็นเท่านั้นไม่พอนะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราเนี่ยมันดูดแบบรสชาติเต็มที่เลยอ่ะ ดูนี่ แล้วมันข้นขึ้นนิดนึงด้วย ดู ที่เหลือก็คือตักใส่พิมพ์นั่นเอง เอาเข้าแช่ตู้เย็นช่องแข็งประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงข้ามคืนไปเลย ตักใส่พิมพ์กันเลย ถึงจังหวะนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมขอเอาไม้เสียบก่อน นี่เรียบร้อยครับแบบนี้เอง แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น แบบนี้ก็กรอกธรรมดาเลย หยอดลงไป เรียบร้อย นี่ เอาไอติมของเราทั้งสองอันเนี่ยเข้าช่องแข็ง สี่ถึงห้า หก ชั่วโมง หรือว่าข้ามคืนไปเลยยิ่งดีนะครับ ให้เขาเซ็ตตัวในตู้เย็นแข็งตัวดี จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห เร็วเหมือนโกหกไม่ใช่ อันนี้ผมมีสองอันนะครับ เตรียมไว้แล้วเมื่อคืนนี้ ตอนนี้แข็งเป๊ก วิธีการง่ายๆเลย เนื่องจากว่ามันเป็นพิมพ์ซิลิโคน แล้วก็เลาะมาอย่างนี้ แวบ นี่ อืม หวานมันกะทิมาก ใครชอบกินไอติมแบบมีอะไรข้างในอ่ะเคี้ยวๆได้นะ อันนี้เด็ดมาก เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไม่จัดกันเลย โอ้โหนะครับ ไอติมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แกะออกจากพิมพ์แล้ว ให้รีบไปเสิร์ฟเดี๋ยวมันละลาย ไปกันเลย ครบแล้วทั้ง สาม เมนูธัญพืช Healthy Hip อร่อยมากประโยชน์ แถมแต่ละจานก็เก๋ไก๋อินเทรนด์อย่างที่บอกไว้เลยใช่ไหมนะครับ แบบนี้ใครไม่ลองทำตาม ถือว่าพลาดทั้งความอร่อยทั้งสุขภาพที่ดีเลยนะ เพื่อนๆนะครับ ที่ดูเมนูธัญพืช Healthy Hip และอยากเอาไปทำบ้าง อยากสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์บ้างนะครับ เข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad พับลิชชิ่งนะครับ ดูแล้วทำแล้วถ่ายรูปแล้วสุขภาพดีเผื่อแผ่ทุกคนแล้ว ส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย แฮชแท็ก ซี วาย เวียดนาม อย่าลืมว่าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ
New TV เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต